พอเราได้ปลายสตาร์ทแล้วสมมติว่าเราได้ปลายสตาร์ทของขดสตาร์ทนะ
ค่ะ
ได้ปลายของขดสตาร์ทเราก็จะหาต้นมันแหละ ถ้าหาต้นมันได้ปุ๊บจับปั๊บถ้ามันขึ้นกดสตาร์ทไม่ขาดอ่ะ ได้ปลายสตาร์ทแล้ว ต้นสตาร์ทมันอยู่ไหน
ต้น เบอร์หนึ่ง
ต้นสตาร์ทมันเข้ากับเบอร์หนึ่งเห็นไหมเราก็จับเบอร์หนึ่งเส้นนี้กับเบอร์หนึ่งนี่
ค่ะ
โซลาร์เซลล์เนี่ย
จับนี่เลย เราจับตรงนี้ก็ได้
ใช่ไปกับลุงนี่เลย
บางอันมันไม่มีเพจอย่างนี้เรา
ลุง
รุ่นเก่ามันจะไม่มีเพจ
ไปติดโซลาร์เซลล์นี้เลย
ค่ะ
เราก็จับนี่แล้วก็มาจิ้มเบอร์หนึ่งถ้ามันขึ้นปุ๊บ
แล้วกำลังสอนอยู่ พัดลมเนี่ยแล้วใช้โซลาร์เซลล์ช่วย
ก็คือกดสตาร์ทไม่ขาด
กดสตาร์ทไม่ขาด
ไปเลย
กดสตาร์ทอยู่ข้างใน
กดสตาร์ทมันอยู่ข้างในใน RC
สี่วงใช่ค่ะ
แต่ว่าเปิดเทอมนะ
มันจะไม่ขาด
ค่ะ
เราก็รู้แล้วกดสตาร์ทไม่ขาดไปต่อไปแล้วก็จะหาโช้คหนึ่งโช้คสอง
เดี๋ยวเปิดเทอมตุลาเขาเปิด
โชคหนึ่ง
เพราะฉะนั้นเนี่ยมันมีสามขดครับ
ตุลาถึง เข้าใจป่ะ
ใช่ค่ะ
สามขดในละโพนะมีสามขด
มันเป็นยุคไงเข้าใจป่ะเมื่อก่อนนี่ใช้ manual
สามแล้วก็จับ speed หนึ่ง
กลายเป็นรีโมท
จับ
ค่ะ
นะติ๊กติ๊กติ๊ก
เบอร์หนึ่ง
แต่
เดี๋ยวนี้กลาย
เบอร์หนึ่งเนี่ย
เบอร์หนึ่ง
เป็นโซลาร์เซลล์แล้ว
มันเป็น ปลาย
ตุลา
โช้คหนึ่งใช่ไหม
เดี๋ยวต้องลงครบ15
ใช่ค่ะ
คนหรือเปล่า
ปลายโช้คหนึ่งเนี่ยมัน
เป็นผู้ช่วยแกคอยนับดู
ไม่ใช่ปลายโช้คหนึ่ง ไม่ใช่ปลายโช้คหนึ่งเข้ากับต้นสตาร์ท
ถูกปลายโชคหนึ่งค่ะ
เอาไม่เอาพูดแกก็
ปลายโช้คหนึ่งมันเข้ากับต้นสตาร์ทเห็นไหม
เฮ้ย
เนี่ยปลายโช้คหนึ่ง
ปลายช่วงหนึ่ง
เข้ากับ
อยู่กับเบอร์หนึ่ง
แกน้องไปเรียนที่
ต้นสตาร์ทมันจะเป็นเบอร์หนึ่งอันนี้
คณะประจำเขา
ใช่ค่ะ
เราได้แล้วเราได้ปลายโช้คหนึ่งแล้ว
อันนี้เขาไม่
ต้องหาต้น
แล้วนี่เราหาต้นโช้คหนึ่งต้นโช้คหนึ่งมันจะเข้ากับอะไร
เขา ใช้พัดลมเฮ้ยเดี๋ยว
เข้ากับเบอร์สองค่ะ
เข้ากับเบอร์สองแล้วก็จับนี่กับนี่
แอร์นี่ยังโผล่ดีแกก็
เราก็จะได้ค่าของขดโช้คหนึ่ง
โชคหนึ่ง
ถ้ามันไม่ขึ้นก็แสดงว่า
ขาด
โช้คหนึ่งขาดถ้า
แต่มี
ค่ะ
ขึ้นก็โอเคไม่ขาด
เพื่อนถาม
โอเค
ต่อไปก็เหลือขดเดียวแล้วโช้คสอง
เพื่อนที่ แอร์ถ้าเรียน
โชคสอง
โช้คสองเนี่ยต้นมันอยู่ที่ไหน
ต้นมันอยู่เบอร์สาม
คุณจบคอร์ส
ต้นมันอยู่เบอร์สามเราก็จับเบอร์สามเลย
มีเวลาเรียนเมื่อไหร่
ค่ะ
มิเตอร์จับนี่แล้วปลายมันอ่ะ
ไม่ต้องเรียนหรอก
ปลายอยู่เบอร์สองค่ะ
ปลายอยู่เบอร์สองก็เนี่ยอยู่ใกล้ๆกันเนี่ยจับเลยจับนี่ถ้ามันขึ้น
ถ้า
คอยลูกน้อง
ก็ไม่ขาดโชค
โช้คนี่ไม่ขาด
เห็นนี่อะไร
สองก็ไม่ขาด
นี่คือนี่
สมบูรณ์แบบเลยขดลวด
มือไฟดูเอง
โอเค
คือมันปฏิบัติ
สมมุติว่าถ้าเราจับขดลวดรวมที่เขาสอนอ่ะเขาสอนให้
ถูกว่า
ถ้า
จับขดลวดรวม
อย่างนี้ดูอะไรเฮ้ยแม่ง
ขดลวดรวม
ถ้าขดลวดรวม
เฮ้ยแม่งโอ้ยแม่ง
ไม่ขึ้น
ขึ้น
บวม
ถ้าขึ้น
ไอขดลวดสมบูรณ์
ซื้อใหม่
ขดลวด
อนุกรมหมด
ว่าพี่พูดถูกไหมเอาที่ไม่เสียก่อน
แต่ถ้าเราจับขดลวดไม่ขึ้นเนี่ย
พวกอะไรอ่ะพวกพัดลมพวกมอเตอร์
มันต้องมีขด ใดขดหนึ่งขาดนะน้อยถ้าเราจับขดลวดรวมนี่ไม่ขึ้นอ่ะ
เสียไม่มีเสีย
เราก็ต้องมาหาแบบเมื่อกี้
เราต้องมาหาแบบนี้เราจะได้รู้ว่าขดไหนขาด
ค่ะ
เราจะตอบได้เลยว่าขดไหนขาดถ้าหาอย่างนี้นะถ้าอย่างนี้เราตอบไม่ได้หรอกว่าขดไหนขาด
ก่อนได้ก่อนทำก่อนขายก่อน ลูกค้าเฮ้ยงง
ค่ะ
เพราะมันรวมหมด
เฮ้ยมีโซลาร์เซลล์ประหยัดไฟ
ใช่
ถ้าไม่ขึ้นเนี่ยเราไม่รู้หรอกว่า
ทำก่อน ทำขาย
จะเป็นรันขาด ใช่หรือเปล่าก็ไม่แน่ใจจะเป็นสตาร์ทขาดก็ไม่แน่ใจจะเป็นโช้คหนึ่งขาดเราก็ไม่รู้จะเป็นโช้คสองขาดเราก็ไม่รู้
โซลาร์แพง พวกมึง ใช้พัดลมได้ใช้ปั๊มน้ำได้น้องเนี่ยบอกต่อ
แต่ถ้าเช็คอย่างเงี้ย เราจะรู้เลยว่าขดไหนขาด
โอเค
นะ
บอกต่อไปเรื่อย
นั่นแหละครับ
ได้แล้ว
มาเรื่อยๆ